สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมตังทอนเด็กดีเองวันนี้จะมาเล่นแกนนี่ในโหมด tutorial นะครับเพราะว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะครับเคยเห็นผ่านตามามั่งแหละ ก็เลยคิดว่าช่องตังทอนเด็กดีเนี่ยยังไม่เคยทำคอนเทนต์นี้เลย ผมอาจจะทำนานแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้ทำนะครับ ไหนว่า tutorial มีอะไรมั่งเนี่ย มี easy hard easy ก่อนไหม เออ easy ไหม เล่น easy แหละไม่ต้องเล่น tutorial แล้วครับผม มา เริ่มเล่น เธอจะได้ยิน ทุกสิ่งที่ทำของตกนะครับผมคุณยายแกนนี่แต่หูดีมากนะครับ โอเคถ้าใครทำของตกเนี่ยจะหรือว่าคุณยายในแกนนี่ก็จะเห็นได้นะครับ อ่ะ อีป้าผัว กูได้ตายแน่นอนวันที่หนึ่ง ผมมาตื่นที่นี่ได้ยังไง โอเค อันนี้เป็นแจกันเราก็ไม่รุ่งนะ เรารู้ เพราะเรารู้หมดแล้ว มีของอะไรไหมครับ มีอะไรไหม เราเงียบเชียบเลยอะ บ้านเงียบมากเลย โอ้ยาย นั่นไงยาย โอ้ยสัตว์ลูกตก ยายเข้ามาแล้วครับ ยายว้าวไอสัตว์ <laughs> ตกใจหมด ก็เป็นตรงนี้ครับผม เรายังไม่ได้เรียนรู้นะครับ เรายังไม่ได้เรียนรู้เลย อันนี้หลบใต้เตียงเนาะ ลองดูก่อน อันนี้คือแจกัน เราจะออกไป สำรวจก่อน มีอะไรอยู่ข้างในไหม โหยาย ยาย มีอะไรอยู่ไหม แบตเตอรี่ครับผม ไม่เคยเล่นเลยนะ เขาจะขึ้นมาไหมวะ เฮ้ยชิ้นส่วนปืนนี่หว่า ไป วันหนึ่งครับ เสียวว่ะ เสียวโดน เสียวโดนว่ะ ชิ้นส่วนปืน มากับดักด้วยฉลาดนะยาย ฉลาดนะยาย มากับดักด้วย โอเคไป เล่นไม่เป็นนะครับ จะลงไปง่ายครับผม ไป วางกับดักด้วยยายฉลาดนะครับ อู้ มาไหนครับยายมาไหนครับยาย ไม่ปลอดภัยแล้วครับ ไม่ปลอดภัยแล้วครับไม่ปลอดภัยแล้วครับคุณต้องรีบไปแล้วคุณต้องรีบไปแล้วคุณต้องรีบไปแล้วไม่ปลอดภัยแล้วครับไม่ปลอดภัยแล้วครับไม่ปลอดภัยแล้วครับ ไม่ปลอดภัยแล้วครับ ไม่ปลอดภัยแล้วครับ โอเค ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยแล้วครับ ดูอ่านหน่อย อ๋อ ผมก็อ่านไม่ออกหรอก ทิ้งไปเถอะ โอเค รวมชิ้นส่วนปืน อันนี้รูป อันนี้รูป ตรงนี้ปะ โอ้ยสัตว์ รวมปืนก่อน หลบในรถได้ไหม โอเค รีบไปนะครับ ผมก็รู้แหละว่ามันเล่นยังไงผมก็ไม่เข้าใจเนาะ ยังไม่เข้าใจยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เอาหลบก่อนครับ ยายนี่โหดเหลือเกินครับผม ยายนี่โหด เหลือเกิน อยากเล่นร้านอยู่ไหนนะร้านกูอยู่นี่ ไอ้เหี้ยวางกับดักด้วยไอ้สัตว์ฉลาด ฉลาดเหลือเกิน ขึ้นไปข้างบนนะ ยายหูอื้อครับผมดีนะยายหูอื้อยายไม่ได้ยิน ถังน้ำมันเหรอ อันนี้ถ้าประกอบรูปจะได้วันที่6นะครับผมดูแหละ ดูพี่มันกาโมเล่นมา มีอะไรอีกไหม ไอเวน กระดิ่งกระดิ่ง อันนี้ก่อน ไปหลังบ้านก่อนอาจจะมีอะไรก็ได้ครับ ผมเล่นไม่เป็นนะ แอบก่อนนะเพื่อความเนียน ออกไปก่อนดีกว่า โอ้ทางที่ โอ้ โอ้รู้แล้ว หลังบ้าน โอเค หลังบ้าน แอบก่อน โอเค วางกับดักด้วย โหลงมาหาร ไม่ได้แล้ว ต้องใช้กุญแจ เฮ้ยแตงเจอแตงโม เจ็ดเค วางของ ยายเข้ามาแล้วครับ คุณยายแกนนี่เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ไม่มีอะไรใช่ไหม ยายไปก่อนแล้ว วางกับดักด้วยไอเวน เหมือนมันรู้ เหมือนมันรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้อะ อย่าบอกนะว่า นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ หูอื้อไงวะ ยายไม่ใส่รองเท้าเหรอยาย เอาไปละ อู้ยายใจเย็นครับ ใจเย็นครับ เดี๋ยวกูเข้าหลังบ้านก่อน ไอ้เวน เออ เข้าหลังบ้านก่อน ที่แอบที่แอบอยู่ไหน ที่แอบอยู่ไหน ไอ้เวน ที่แอบที่แอบที่แอบ เออ
They want to play hide and seek.
โอเค โอเคโอเคโอเค ยายอย่าตามกูมานะ เหมือนยายเขารู้อะครับ เหมือนมันรู้ เงียบๆครับทุกคน เงียบๆ ก้มก่อน อู้ ไอ้สัตว์ ยายฉลาดนะครับ ผมบอกไปเลยยายฉลาดมาก ขนาดสมองผมยังสู้ยายไม่ได้ เออ วันที่ 3 แล้วนะ ผมไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะ โอเค โอเค วันที่ 3 อ๋อ นี่มันก็วันที่ 3 แล้วนะ ฉันยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย มีอะไรอยู่ตรงนี้ไหม เออ ไม่มีครับผม
Do you want to play hide and seek?
หนียายก่อนครับ ไป ไปให้ ไอสัตว์ ประตูถูกล็อก ไฮ ยาย เดี๋ยวกูตบหัวคว่ำเลยนี่ มาดิ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ